ฉันคือหอคอยปีศาจและนี่ก็คือสวนสัตว์ของฉันเอง ใครก็ตามที่หลงเข้ามาในสวนสัตว์ของฉันจะต้องตาย และถ้าอยากรู้ว่าพวกฉันโหดขนาดไหน กดไลค์ให้กับพวกฉันตอนนี้ แล้วไปดูกันเลย
วันนี้พี่เจฟลีกลับมาสวนสัตว์อีกแล้ว เย้ มาดูกันหน่อยนะครับว่าสวนสัตว์แห่งนี้มีสัตว์อะไรอัปเดตมาใหม่บ้างเอ่ยเป๊กโอเค อันดับแรกก็จะต้องไปซื้อบัตรก่อนละกัน วันนี้มีคนไหมเอ่ยหวัดดีครับ
หวัดดีครับ
เอ๊ะเดี๋ยวทำไมวันนี้หน้าตาของคนขายบัตรเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย
เฮ้ยฉันคงไม่ได้นอนอีกแล้วสินะคืนนี้
เออขอซื้อบัตรเข้าไปชมสวนสัตว์หน่อยครับ
ได้ได้เลยครับมากี่คนเอ่ย
มาคนเดียวครับ
จะจะจะเชิญเข้าไปเลยครับ
เอ๊ะเดี๋ยวดูแปลกๆนะเนี่ยคนขายบัตรโอเคงั้นก็เข้าไปเลยละกันนะครับข้างในมีอะไรบ้างเอ่ยข้างในเอ๊ะ ตัวอะไรเอ่ยอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ใครวะเนี่ย
เฮ้ยดูสิเคยเห็นไหมตัวอะไรวะเนี่ยไหนบอกว่าที่นี่คือสวนสัตว์แล้วนี่มันคือสัตว์อะไรเอ่ยเอ้ยไม่เคยเห็นมาก่อน
นี่มันคือเจ้า Siren Head นี่นะแต่ว่าเป็นบอส Siren Head อะไรวะเนี่ยทำไมสวนสัตว์แห่งนี้มีตัวแบบนี้ด้วย
วันนี้สวนสัตว์ของพวกเราโชคดีมากๆเลยมีมนุษย์สุดหน้าโง่หลงเข้ามาให้กับพวกเราได้กินแล้วอ่า มนุษย์พวกนี้จะต้องเป็นอาหารของฉันพวกแกจะต้องตายฉันจะจับพวกแกกินให้หมดเลยฮ่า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 
ตัวของมันโคตรใหญ่ไปเลยนะครับว่าแต่มันจะออกมาจากกรงนี้ได้ไหมเอ่ย
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันดูสิแต่ดูเหมือนว่ามันน่าจะติดอยู่ในกรงนี้มากกว่า
โอ้โหนี่ขนาดเข้ามาแค่โซนแรกนะครับก็เจอกับเจ้าบอส Siren Head แล้วนะครับไปดูโซนถัดมากันเลยนะครับ แล้วสวนสัตว์แห่งนี้จะมีสัตว์ปกติไหมเอ่ยเอ๊ะในแผนที่ก็บอกว่ามีสัตว์ปกติทั่วไปนะครับถัดมา เอ๊ะเดี๋ยวอะไรเอ่ยขยับอยู่ตรงนี้ เออเดี๋ยวนะ นี่มันคือเจ้า The Locust นี่นะ
เฮ้ยดูสิตัวอะไรวะเนี่ยมันเหมือนกับหุ่นยนต์เลยแต่ตัวของมันโคตรสูงไปเลยดูสิดูดิมันเหมือนอยากจะออกมาจากกรงบ้านนี้เลย
เออจริงๆด้วยครับทุกคนโอ้ The Locust ตัวใหญ่มากๆครับทำไม มันเหมือนจะออกมาจากกรงตรงนี้เลย
ปล่อยฉัน ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้เฮ้ยไอ้พวกมนุษย์แกแกบังอาจมากจับฉันมาขังไว้หน่อยแน่ถ้าฉันออกไปได้ละก็ฉันจะไล่จับพวกแกกินให้หมดเลย ปล่อยฉันปล่อยฉันเดี๋ยวแน่
เหมือนเจ้า The Locust มันอยากจะออกมาจากข้างนอกตลอดเวลาเลยนะครับ มันเดินไม่หยุดเลยตอนนี้
เฮ้ยบ้าไปแล้วฉันว่าสวนสัตว์แห่งนี้มันดูผิดปกติมากๆมีตัวคล้ายกับหุ่นยนต์แต่ว่าหน้าตาของมันดูสยดสยองมากๆเลย
จริงด้วยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวพี่เจฟลีลองไปดูโซนอื่นๆบ้างดีกว่านะครับเผื่อว่าจะมีสัตว์ปกติบ้างไปทางไหนเอ่ยไปทางนี้ละกันนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวตรงนี้ นี่มันคือปีศาจลูกตานี่นา
เฮ้ยเดี๋ยวนะบ้าไปแล้วลูกตามีชีวิตเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะเนี่ยสวนสัตว์แห่งนี้มีลูกตามีชีวิตด้วย
พวกมันน่าจะเป็นปีศาจมากกว่านะครับไอตัวนี้โอ้โหแต่ว่ามันก็มีขาด้วยนะครับมีทั้งหมดสี่ขาเลย
ไอ้พวกมนุษย์พวกมันอยู่ตรงนี้เยอะเลยฉันอยากจะออกไปกินพวกมันทั้งหมดแล้วเฮ้ยฉันไม่ไหว ตอนนี้ฉันหิวฉันต้องการที่จะกินมนุษย์เพิ่มพลังเฮ้ยปล่อยฉันปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้ฉันไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ที่สวนสัตว์แห่งนี้พี่เจฟลียังไม่เจอสัตว์ปกติเลยนะครับโอ้ยเจอแต่ปีศาจที่แปลกๆทั้งนั้นเลยอะไรวะเนี่ยโอเคโซนถัดมาโอ้โหโซนนี้ตัวตัวตัวใหญ่ๆไปเลยสองตัวเลยนะครับนี่ก็คือเจ้าหอคอยกินคนนี่นะโอ้โหใหญ่มากๆเลย
นั่นน่ะสิดูสิมันคือตัวอะไรวะเนี่ยไหนบอกว่าตรงนี้มียีราฟเอ๊ะมันใช่ยีราฟซะที่ไหนเนี่ยเอ๊ะไม่เข้าใจเลยมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้
โอ้แต่ว่ามันสูงกว่ายีราฟเยอะเลยนะครับเจ้าหอคอยกินคนลักษณะของมันมันมีขาที่เยอะมากๆนะครับแล้วก็ลำตัวของมันเป็นหอคอยมีลูกตาอยู่ด้านบนเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
วันนี้มีมนุษย์สุดหน้าโง่หลงเข้ามาให้กับพวกเราได้กินเยอะเลยฮ่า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  หลอกล่อให้พวกมันเข้าไปข้างในให้หมดแล้วพวกเราจะจับพวกมันกินทีเดียวให้หมดเลยพวกมันไม่รอดแน่ฮ่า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 
เอ๊ะทำไมดูเหมือนว่ามันกำลังจ้องพี่เจฟลีอยู่เลยนะครับทุกคน โอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ สัตว์ปกติอยู่ไหนเอ่ย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเจ้า Living Building นะครับทุกคน เป็นปีศาจบ้านกินคนอีกเหมือนกัน
เฮ้ยตั้งแต่ฉันเกิดมาจะยังไม่เคยเห็นเลยวะเนี่ยบ้านอะไรทำไมมันขยับไปมาได้ละเนี่ย
มันคือบ้านปีศาจครับ มีลูกตาสามลูกตาแล้วก็มีปาก ส่วนขาของมันเหมือนกับแมงมุมเลยนะครับ
เอ๊ะหรือว่ามันเป็นแมงมุมชนิดใหม่แล้วเนี่ยดูสิขาของมันเยอะเลย
มันไม่ใช่ มันคือปีศาจบ้านครับไอ้เจ้าตัวนี้
เอ๊ะทำไมกลิ่นของพวกมนุษย์มันช่างหอมขนาดนี้ล่ะเนี่ยเฮ้ยฉันอยากจะเข้าไปกินพวกมันแล้วเฮ้ยตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้วเนื้อของพวกมนุษย์ช่างหอมเหลือเกินเฮ้ยถ้าฉันได้กินเนื้อของมันแล้วก็ฉันจะต้องมีพลังที่เพิ่มขึ้นเยอะเลยเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วฉันอยากจะออกไปจับพวกมันกินทันทีเลย
พวกมันตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ ว่าแต่พวกมันจะสามารถออกมาจากสวนสัตว์แห่งนี้ได้ไหมเอ่ย โอ้โหพี่เจฟลีรู้สึกว่าเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะครับทุกคน ไปกันต่อดีกว่านะครับ โอ้เดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ยเจออีกแล้ว อยู่ในน้ำตกนี้ นี่มันคือเจ้าฉลามกลายพันธุ์นี่นาโอ้โหปากของมันค่อยกว้างไปเลย อะไรวะเนี่ย
นั่นสิดูสิฉลามสายพันธุ์ไหนวะเนี่ยฉันเพิ่งเคยเห็นมันอ้าปากได้ที่กว้างมากๆเลยเอ๊ะมันคือฉลามของจริงไหมล่ะเนี่ย
มันเป็นปีศาจฉลามซูโคซีครับไอ้เจ้าตัวนี้โอ้โหแล้วก็มีขาที่เป็นแมงมุมด้วยนะครับ
ฉันไม่เคยเจอมาก่อนฉลามตัวสีแดงแถมมีขาเหมือนกับแมงมุมด้วยมันคงจะเป็นฉลามสายพันธุ์ใหม่แน่เลยไอ้เจ้าตัวนี้ตอนนี้ไอ้พวกมนุษย์มันมาอยู่ตรงหน้าของฉันแล้วไอ้พวกนี้จะต้องเป็นอาหารของฉันฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วฉันต้องการที่จะออกจากสวนสัตว์แห่งนี้ออกไปจับไอ้พวกมนุษย์กินทุกๆคนเลยพวกมันจะต้องเป็นอาหารของฉันเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วฉันอยากจะออกจากไอ้สระบ้านนี้แล้วมันแคบเหลือเกินเฮ้ยฉันหิว
แล้วสวนสัตว์แห่งนี้ไปจับมันมาได้ไงเอ่ย โอ้โห มันดูน่าจะโหดร้ายมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังสามารถอยู่ในสวนสัตว์แห่งนี้ได้ โอ้ยอาปากได้คอน่ากลัวไปเลย โอ้โอเคครับ ไปดูโซนถัดมากันหน่อยละกันนะครับ โซนถัดมาเออเดี๋ยว นี่มันคือเจ้า เมกะฮอตนี่นา เจ้าปีศาจหัวลำโพง โอ้ยสองตัวเลยนะครับ ตัวหนึ่งเป็นร่างยักษ์ อีกตัวหนึ่งเป็นร่างนักกล้ามนะครับ
เอ๊ะมันคือสัตว์สายพันธุ์ไหนวะเนี่ยดูสิมันมีหัวเหมือนกับลำโพงเลยแต่ว่ามันก็ดูแปลกๆนะสวนสัตว์แห่งนี้
พวกมันคือปีศาจหัวลำโพงครับ เป็นร่างยักษ์ซะด้วย โอ้ยสองตัวเลย
ได้เวลาที่พวกเราจะออกไปจากสวนสัตว์แห่งนี้แล้วออกไปจับไอ้พวกมนุษย์ทุกๆคนกินเป็นอาหารฮ่าฮ่าฮ่า พวกเราเตรียมออกจากสวนสัตว์แห่งนี้อย่าให้มนุษย์พวกนี้หนีไปได้วันนี้แหละเราจะได้กินมนุษย์กันอิ่มๆเลยพวกมันจะต้องตายเท่านั้นฮ่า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 
ที่นี่น่าจะไม่มีสัตว์ปกติแล้วนะครับทุกคน งั้นพี่เจฟลีขอหนีไปด้านหลังดีกว่านะครับ โอ้โห ตัวมันโคตรใหญ่ไปเลยนะครับ มันมีโอกาสที่จะออกมาจากสวนสัตว์มากินผู้คนแน่เลย โอเคครับ หนีไปด้านหลังกันดีกว่า ทางไหนเอ่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ตกนี้ก็มีเหมือนกัน นี่มันคือเจ้า Water Eye Tower นี่นะ
เฮ้ยดูสิหอคอยบ้าบออะไรวะเนี่ยไม่ลูกตาด้วยแถมมันมาปิดทางอยู่ตรงนี้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยฉันจะออกไปจากที่นี่เฮ้ยฉันออกไปไม่ได้มันติดไอ้เจ้าหอคอยบ้านี้
มันคือปีศาจหอคอยข้าพเจ้าตัวนี้ โอ้โห ตาของมันยังขยับไปมาอยู่เลย
พวกมนุษย์กำลังจะหนีออกจากสวนสัตว์ของพวกเราอย่าให้มันหนีไปได้ออกไปจับพวกมันกินได้เลยฉันได้ปิดทางออกไว้แล้วพวกมันจะต้องตายฮ่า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 
รีบหนีเข้าไปข้างในกันดีกว่านะครับทุกคน เข้าไปหลบข้างในกันแล้ว โอ้โห ตอนนี้พวกมัน ดูเหมือนว่าจะปิดทางออกไปแล้วครับทุกคน โอ้โห เอ๊ะ ตกนี้ก็มีอีกแล้ว เดี๋ยวนะ นี่มันคือ แกนี่เหานี่นะ โอ้ย
ได้โปรดปลดปล่อยฉัน ช่วยปลดปล่อยฉันเถอะนะ ปลดปล่อยฉันหน่อยนะ ช่วยปลดปล่อยฉันเถอะ
โอ้เจ้าบ้านปีศาจ คุณยายแกนี่เฮาอยู่อยู่ตกนี้เลย
ฉันสัญญาว่าถ้าพวกแกช่วยปลดปล่อยฉันออกจากไอ้กรงบ้านนี้ ฉันจะไม่จับพวกแกกินเป็นอาหาร ฉันสัญญา
ไม่เชื่อ เพราะว่ามันคือปีศาจครับ ไอ้เจ้าแก่นี่เฮาโอเคครับทุกคนรีบหนีกันดีกว่า ในตู้ปลาแห่งนี้ไม่มีอะไรนะครับ โอ้ตกนี้เจออีกแล้ว นี่ก็คือไหนแม่เอลแกมาจานี่นะ
เออเออฉันจะเข้าไปกินมันเออฉันเดี๋ยวเออเออฉันจะเข้าไปกินมันเฮ้ยเจ้ามนุษย์มันนี่
เหมือนมันอยากจะออกมาจากกรงแห่งนี้เลย รีบหนีออกจากที่นี่เร็วที่สุดกันนะครับทุกคน เออเออเดี๋ยว ใครวะเนี่ย มานอนตายอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นผู้คนที่จับปีศาจพวกนี้มาแน่เลย เจอแล้วครับคนที่จับมาแต่ว่าพวกมันไม่รอด โอ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ยจะบอกนะว่าพวกมันออกมาจากสวนสัตว์กันหมดแล้วมีผู้คนไม่รอดโอเครีบหนีออกจากสวนสัตว์นี้กันอ่ารถพี่เจฟลีอยู่ตรงนี้โอเคครับทุกคนรีบขึ้นรถกันดีกว่าครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมา
ฮ่าฉันเจอแล้วนี่นะ จะหนีไปไหน เนื้อของมนุษย์อร่อยที่สุดไปเลย